เมื่อค่ำวานนี้ท่านผู้ชมฮะ มาลองดูนานๆจะดูทีนะฮะ ผู้ที่มี อิทธิพลต่อพรรคกล้าธรรมนะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ตำแหน่งคือเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม นะครับขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครสสมุกดาหาร บรรยากาศนั้นคึกคักมากนะครับที่บริเวณศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วร้อยเอกธรรมนัสในเวลาขึ้นปราศัยนั้น แม่ภาษากายนี่ออกหมดนะฮะ <laughs> ภาษาภาษาภาษาพูดก็ดุเดือดภาษากายก็ดุเดือดนะครับ กล่าวตอนหนึ่งว่าพรรคการเมืองบางพรรคพยายามทำตัวเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ กล่าวหาคนนั้นเทาคนนี้เทา
พี่น้องครับเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ย
นะครับ
เราให้พูดบนพื้นฐาน
ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ย
อย่าโกหกพี่น้องประชาชนเพราะคนไทยไม่ได้โง่
ดำปิดปีท่านผู้ชมฮะ
คุณคิดจะพรรคการเมืองบางพรรคทำตัวเองเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ เดี๋ยวก็ว่าคนนั้นดำคนนั้นเทาคนนี้เทา ผมว่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด พูดไปพูดมา สิ่งที่คุณพูดเข้าตัวเองเข้าพรรคตัวเองหมด เหมือนหัวหน้าพรรคท่านศาสตราจารย์ดรนิมนต์พิรุณสุวัฒน์ ปราศัยที่ลำปาง นะครับพรรคบางพรรคไม่ได้เทาเลยครับดำปิดปี มีพรรคบางพรรค ยังไม่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง ไม่เอาพรรคกล้าทำต้องอย่างเงี้ยอย่างนี้ ผมสวนเข้าไปเงียบกริบตอนนี้เป็นไงครับกำลังจะออกหมายจับ สมาชิกพรรคบางพรรคนะ ที่มันดำปิดปีของจริง พี่น้องครับเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยเราให้พูดบนพื้นฐานความเป็นจริง อย่าโกหกพี่น้องประชาชนเพราะคนไทยไม่ได้โง่ คุณคิดจะปฏิรูปบ้านเมืองไม่ใช่ นะครับคุณต้องถามโครงสร้างบ้านเราก่อน ว่าประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยตั้งแต่ยุคสมัยสยาม อยู่ได้เพราะอะไร บางพรรคบอกมีทหารไว้ทำอะไร เขายกมันโป้งโป้งโป้งคุณรู้ยังว่าทหารมีทำพี่น้องครับ
นี่ก็กลับมาสู่เรื่องนี้นะ
พี่น้องขา
อืม
<laughs> มีทหารไว้ทำอะไรอันนี้เป็นการต่อเนื่องมาจากที่
พี่น้องครับ
ทางร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์
เราพูดพื้นฐานความ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ฮะ
โกหกพี่น้องประชาชนเพราะคนไทยไม่ได้โง่
เมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์ นักข่าวก็ไปถามถึงกรณีที่พรรคประชาชน
ปฏิรูปบ้านเมืองไม่ใช่
เขาได้ไปขุดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาช่วยหาเสียงปลุกกระแสนะครับมาปลุกกระแสแล้วนักข่าวเนี่ยถาม
คนนั้น นี่เทา
นะร้อยเอกธรรมนัส
เอาอะไรมา
ว่าการที่พรรคประชาชนนำคุณพิธามาช่วยหาเสียงนั้นจะเป็นการปลุกกระแสเรื่องทหารกลับมาไหมร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าไม่หรอกฮะเพราะทหารกับกองทัพก็อยู่ในส่วนของกองทัพอย่าดึงเอากองทัพมายุ่งกับการเมืองโดยเด็ดขาดเพราะการเมืองเราเนี่ยเราไม่คุยกันเองชอบทะเลาะกันในที่สุดก็ต้องมีกรรมการกลางไม่เช่นนั้นบ้านเมืองเสียหายนะผมจบสถาบันนี้เข้าใจพี่น้องทหารดียามวิกฤตก็ต้องมีทหารออกมาช่วยแก้ปัญหานะครับส่วนมองว่า
กำลังจะ
วาทกรรมมีทหารไว้ทำไมรบไปก็แพ้จะกลับมาหรือไม่อันนี้นักข่าวก็ถาม
อืม
นักข่าวก็ถามท่านผู้กองธรรมนัสนะฮะ เป็นคนถามชงถามเอง วาทกรรมมีทหารไว้ทำไมรบไปก็แพ้จะกลับมาไหมร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าก็ต้องดูว่าสิ่งที่เขาพูดนะนะสิ่งที่เขาเคยพูดไว้อะมันจะย้อนกลับมาเข้าตัวเองหรือเปล่านะผมไม่ได้ว่าใครนะสถาบันบ้านเมือง ที่อยู่ด้วยกันมาต้องศึกษาประวัติศาสตร์เพราะประวัติศาสตร์สำคัญ ที่ต้องสอนให้ลูกหลานได้รับรู้ว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยที่พามาเป็นยังไง เราอยู่ได้เพราะเรามีกองทัพไม่ว่ายุคใดสมัยใดตั้งแต่แผ่นดินสยามจนมาถึงกรุงเทพอยู่ได้เพราะสถาบันที่เรามีกองทัพ ที่ซึ่งประเทศที่เจริญแล้วก็มีกองทัพเหมือนกันแต่ยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่อย่างไรประเทศก็ต้องมีทหาร นะตอบยาวเลยฮะทันทีที่นักข่าวถามนะครับ อันนี้ก็อย่างว่าแหละฮะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณพิธาพูดแล้วมันอยู่ในโลกโซเชียลมันจะ มันจะถูกบันทึกไว้เมมไว้ในโลกโซเชียลไปนานเท่านานนะ
อืม
ทหารมีไว้ทำไมรบไปก็แพ้มันจะติดตัวคุณพิธาไปเห็นไหมอันนี้นักข่าวยังจำยังแบบคือต้องการผมไม่รู้ว่าต้องการจะให้ผู้กองธรรมนัสฟาดฟันหรือเปล่านะ
อืม
ก็เลยเอาคำพูดนี้ไปถามเอ๊ะพิธาก็พรรคประชาชนพิธากลับมาเนี่ยนะครับวลีที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไมรบไปก็แพ้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาไหมกะแบบชงหวานเลยอ่ะ
อืม <laughs>
นะฮะเห็นไหมฮะ
เออ
อันนี้คุณพิธาก็ต้องยอมรับ
อืมอืม นี่นะฮะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งจากอีกพรรคหนึ่งที่พูดเมื่อวานนี้ปกติก็ไม่ค่อยออกมาพูดสักเท่าไหร่คุณสุภมาศอิสระภักดี
ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็เป็นคนที่ ดูแลพื้นที่กทมของพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะฮะ ก็คุณสุภมาศก็เริ่มต้นด้วยเชิญชวนนะฮะ การเปิดเวทีใหญ่ ในกรุงเทพของพรรคภูมิใจไทยจะมีขึ้นในวันศุกร์นี้สามสิบ
ค่ะได้จะ ปราศัย ใหญ่นะคะครั้งแรกใน
มกราคม
กรุงเทพนะคะ
ที่สวนลุมพินีนะฮะ
ตามคำเรียกร้องของ
ก็คุณสุภมาศก็บอกนำโดยหัวหน้ามุมน้ำเงินก็คือคุณอนุทินหัวหน้าพรรค
แฟนๆนะคะ จะใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ไหมนะคะ
พร้อมกับดรีมทีมเศรษฐกิจ
วันนี้ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่า
ผู้ช่วยหาเสียงทั้งสองท่านก็มานะฮะคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสคุณสุภจีสุธรรมพันธ์แล้วก็แคนดิเดตนายก
นั่งดูเลยนะคะ หัวหน้าทีมของ ไทยแลนด์นะคะ
คุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้ว
นำทีมโดย
นะก็จะขึ้นเวที
หัวหน้าพรรคแน่นอนนะคะท่าน
ปราศัยทางการเมืองในกรุงเทพเป็นครั้งแรก
นะคะ Dream Team
เมื่อวานนี้เรา
นะคะ
อาจจะได้เห็นลีลาของคุณสุภจีบ้างตอนที่ขึ้นเวทีที่ต่างจังหวัด
คือท่านรองนายก ตินะคะรัฐมนตรีคลังแล้วก็
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
แหลมโอจีนะคะ
พูดเอาสาระเป็นหลัก
เอฟ ซีกรุงเทพ
นี่นะฮะ ก็ถามหลายอย่างฮะถามจากคุณสุภมาศอิสระภักดี
นะคะ ก็ เรียกร้องให้
ถามที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็มี
พี่แหลม เอกนะคะ ซึ่งจริงๆของเนี่ยท่านก็
ถามที่ พรรคประชาชนส่งพิธา
เอ่อตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่า
มาปลุกกระแสในช่วงนี้นะฮะ
ท่าน ปราศัยไม่เป็นแล้วก็ปราศัยไม่เก่งนะคะ
ก็คุณสุภมาศก็บอกว่า เราก็จะไม่ไม่วิจารณ์พรรคอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือว่านโยบายแต่ก็ยอมรับว่าพิธาเขา
สุดท้ายแล้วเนี่ย ในวันนั้น คลับทุกคน เอ่อ
มีฐานแฟนคลับของเขา
กับ
นะฮะแล้วตอนนี้
นะคะ
ด้วยความที่ เขาไปอยู่ต่างประเทศนานพอกลับมาก็เลยมีคนมาต้อนรับ
นักการเมืองนะคะ
นะ
คงจะเป็น
อ่ะเดี๋ยวลองฟังคุณสุภมาศ
เรื่องของการถ่ายทอดความรู้สึกนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของเราคงไม่เปรียบเทียบว่าเราดีกว่าคนอื่นหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ว่าสำหรับอุดมการณ์ของพรรคเรานะคะจริงๆตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วหลายปีตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งรอบนี้เราก็เห็นว่า
ให้สัมภาษณ์ดูนะฮะ
สิ่งที่เราพยายามทำก็คือเทิดทูนสถาบันมาโดยตลอดนะคะรอบนี้ก็ชัดเจนมากในเรื่องของการดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะก็จะได้เห็นท่าทีที่เด็ดขาดและก็เด็ดเดี่ยวของคุณอนุทินนะคะในการตัดสินใจในเรื่องของการ ปกป้องรักษาอธิปไตยนะคะจะไม่มีการลังเลจะไม่มีการ ถอยไม่มีการยอมแพ้นะคะถ้าบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะ เกิดการสูญเสียหรือว่าเกิดการเสียเปรียบอะไรนะคะแล้วก็มีท่านทูตศรีหศักดิ์ซึ่งได้ออกไปในเวทีโลกก็จะได้เห็นนะคะว่าอาทิตย์นี้ท่านก็ไม่ได้มาวันศุกร์นี้เพราะว่าท่านก็ไปประชุมที่ต่างประเทศนะคะท่านก็เดินสายเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับทั้งโลกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยค่ะรอบนี้จริงๆก็มีแค่สองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะก็จะมีแค่ฝั่งเราคือมุมน้ำเงินนะคะกับอีกมุมหนึ่งนะคะเท่านั้นก็อย่างที่บอกนะคะคือไม่เลือกเราเข้ามาแน่ก็ขอร้องพี่น้องทุกคนนะคะว่า เธอถ้า เอ่อ อยู่ฝั่งเรานะคะซึ่งฝั่งเราก็คงจะประกอบด้วยหลายๆสีด้วยกันนะคะแต่แน่นอนว่าคงจะรู้ว่าเลือกสีอื่นไปคะแนนแตกเสียงหายคะแนนทิ้งน้ำแน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยอย่าให้เสียงแตกนะคะมาเลือกภูมิใจไทยเพื่อให้ภูมิใจไทยเนี่ยได้ได้อยู่ฝั่งมุมน้ำเงินนะคะหัวหน้ามุมน้ำเงินก็คือคุณอนุทินนะคะ จะท่านรักคุณอนุทินรักคุณสุปจีรักคุณศรีหศักดิ์รักคุณเอกนิติรักสบิดารักคุณชัยชนกหลายๆคนเนี่ยแน่นอนว่าก็รู้ว่าท่านเลือกมุมน้ำเงินแน่นอนนะคะแต่ถ้าบอกว่าเราท่านท่านไม่ได้ชอบเรามากนะคะแต่ว่าท่านก็ไม่ชอบอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งมากกว่านะคะก็ขอให้ท่านมาช่วยกันเลือกเราไม่งั้นเนี่ยเสียงแตกแน่นอนสุดท้ายก็คือฝั่งเราแพ้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งเป็นตาอยู่ก็จะเอาไปกินนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่เลือกเราเข้ามาแน่ยังไงก็ขอโอกาสนะคะ เชียร์มุมน้ำเงินนะคะเอาคะแนนมารวมกันที่มุมน้ำเงินเพื่อให้ได้ไป เป็นแชมป์ต่อสู้กับอีกมุมหนึ่งอะค่ะเราคงไม่เปรียบ
อืมนี่แบบตรงไปตรงมาเลย
ใช่ใช่
เลือกแบบตามที่เขาเรียกว่าเลือกตามยุทธศาสตร์อ่ะ
ใช่นะฮะเลือกตั้งครั้งนี้ท่านผู้ชมฮะเราก็ทราบว่าเป็นการเลือกนายกไกลๆบ้านเราไม่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงไม่เหมือนกับบ้านเมืองอื่นที่มีการเลือกประธานาธิบดีนะฮะแต่การเลือกตั้งของเราก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีทางอ้อมตอนนี้เอาเข้าจริงๆแล้วนะฮะคนที่ พรรคที่จะส่งแคนดิเดตเป็นนายกได้เนี่ยโอ้โหหลายสิบคนนะครับหลายสิบคนนับรวมกันแล้วแต่ว่าที่อยู่ในสมรภูมิจริงๆที่จะได้เป็นนายกจริงๆเนี่ยก็อย่างที่คุณสุภมาศบอกแล้ว มีกันอยู่ไม่กี่คนนะฮะ ไม่มีถ้าเกิดไม่เลือกเราเขาก็มาแน่
อืม
คือถ้าเกิดฝั่งคุณสุภมาศบอกว่าถ้าไม่เลือกสีน้ำเงินไม่เลือกให้คุณอนุทินเป็นนายกนะฮะ พรรคอื่นสีอื่นก็มาแน่ตอนนี้ก็มีกันอยู่สามสีฮะ เขานับกันอยู่สามสีนะต้องขอโทษนะพรรคอื่นด้วยนะฮะเขานับกันอยู่สีน้ำเงินสีแดงและสีส้ม นะสามพรรคใหญ่นี้เท่านั้นก็นับตาม ศักยภาพดีกรีของพรรคนะ
อืม
ตามที่เขาตามโพลตามนักวิเคราะห์ทั้งหลายที่เขากะเก่งกันมามีอยู่สามคนนี้แหละฮะนะ มีอยู่สามพรรคสามสีนี่แหละฮะ ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ว่ากันตามตรงนะครับเป็นแบบนั้นที่เหลือก็ อาจจะเป็นพรรคร่วมแต่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
ใช่ไหมอันนี้หมายถึงสีอื่นถ้าไม่ใช่สีน้ำเงินไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีส้ม ก็ต้องเป็นตัวประกอบ อันนี้ว่ากันตรงไปตรงมานะฮะก็เหมือนกับเราดูฟุตบอลเนี่ย ทีมเต็งแชมป์ปีนี้พรีเมียร์ลีกอ่ะ มันจะทุกทีมได้ยังไง
อ่าใช่
ใช่ไหมมันก็มีอยู่แค่
ใช่
มีอยู่สามทีมสี่ทีมที่จะได้เป็นแชมป์ที่เหลือก็ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อืมอืม
ใช่ไหมที่เหลือก็เป็นพรรคระดับกลางๆที่จะร่วมรัฐบาล ได้เสียงหนาแน่นหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขนาดเป็นแบบโอ้โหเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซะนะไปร่วมรัฐบาลซะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ